หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 สิ่งรอบตัวเรา
มีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต
สิ่งมีชีวิตคืออะไร สิ่งมีชีวิตหมายถึงสิ่งที่มีตัวตน สามารถเคลื่อนที่ได้ ต้องการอาหาร ต้องการที่อยู่ สามารถที่จะสืบพันธุ์ได้ และต้องใช้พลังงานในการดำรงชีวิต
ตัวอย่างของสิ่งมีชีวิต เช่น บัว กบ เต่า ปลา แมลงปอ
อะไร สิ่งไม่มีชีวิตหมายถึงสิ่งที่ไม่สามารถกินอาหาร หายใจ เคลื่อนไหว เจริญเติบโต และไม่สามารถสืบพันธุ์ได้ เราลองสังเกตดูนะคะ สิ่งไม่มีชีวิต จะตรงกันข้ามกับสิ่งที่มีชีวิตทั้งหมดเลยนั่นเองค่ะ
ตัวอย่างสิ่งที่ไม่มีชีวิต บ้าน โต๊ะ ดินสอ รถยนต์ รถจักรยาน แฟ้ม อย่าลืมเข้ามาทบทวนบทเรียนกันบ่อยๆนะคะ